แม่ก็กินด่วนนั้นก่อนนะ
นั่นแหละแม่กำลังมองโอ้อยู่ คิดว่าจะพลิกด้วย
เปรี้ยวหวาน หอมอร่อยครับ
รู้ได้ไงว่าเขาว่าพงบวย
<laughs> โอ้ใครจะมาเวลานี้นี่ เดี๋ยวมาครับทุกคน
ลอง เทียน
เตียน
จำรับ
<laughs> สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาแม่มากินสตรอเบอรี่นะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ กินสตรอ
แม่รู้จักกินไหมครับ
รู้จักแหละผลไม้
<laughs> รสชาติมันจะเป็นยังไง
ใส่ หวานหวานเปรี้ยวๆบอกค่ะ หวานอมเปรี้ยวมั้ง
<laughs> นี่ครับจะมากินกับนมข้นแล้วก็ผงบ๊วยครับทุกคน
เขาเรียกผงบ๊วยบอก
ครับ กินเลยครับแม่ อันนี้สุกได้ที่แล้ว
เขาไม่ได้เรียกพริกวะนี่
ไม่เขาเรียกผงบ๊วย
เห็นแดงๆ
เดี๋ยวจะมาลองกินกับนมข้นครับทุกคน แม่ก็กินด่วนนั้นก่อนนะ
นั่นแหละแม่กำลังมองโอ้อยู่ คิดว่าจะพลิกด้วย
เปรี้ยวหวาน หอมอร่อยครับ แม่ขับต่อยอีกก็ได้
อันนี้หวานด้วย มันสุกงอมมั้ง
ดูครับทุกคน
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ กัดแล้วก็ จิ้ม
แม่ขยับเข้ามากลางอีก เดี๋ยวจะลองกินกับผงบ๊วยดูนะครับ
รู้ได้ไงว่าเขาว่าผงบ๊วย
ก็จะอร่อยไปอีกแบบครับทุกคน แล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบกินกับนมสดบางคนก็ชอบกินกับผงบ๊วยครับ
อร่อยค่ะ มา
แม่ลองกินดูกับผงกับอันนี้ กับนมข้น ครั้งแรกเลยนะครับในที่กินกับนมข้นครับทุกคน
ทำไมจะเอามาได้ล่ะ
มันก็หยดหยดกับอันนี้ก่อนนะนี่กับขอบนะถูกับขอบอย่างนี้ งั้นแหละ <laughs> โอ้ใครจะมาเวลานี้นี่ เดี๋ยวมาครับทุกคน
หวานหอม หอมหวาน โทรศัพท์มาค่ะ ลุงอ้ำเลยวิ่งไปรับโทรศัพท์ อร่อยมากค่ะ
บาสจะแยกแค่กรอยถ่ายคลิปเซิน ถ่ายคลิปเซินแยกแค่กรอย
ถ่ายคลิปที่ไอ้สตรอเบอรี่
บาส สวัสดีครับ ครับทุกคนพี่กิ๊กก็โทรมานะครับ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่เลยครับกินกันต่อครับทุกคน
แม่คิดว่าแต่มันเป็นต้นตัวสตรอเบอรี่
กินกับอันนี้ครับ
ดูในทีวีที่ไหนได้มันเป็น ต้นเตี้ยๆ
ตัวเนื้อสตรอเบอรี่นี่ ฉ่ำน้ำครับทุกคน
ลูกยายจริงค่ะสตรอเบอรี่ พันธุ์นี้ไม่ว่าหวานจ้ะ
หวานครับ
ไหนนี้สีส้มๆยังไม่แดงฉ่ำยังหวาน
กินกับผงบ๊วยมันจะออกเค็มๆหน่อยเนาะแม่เนาะ อร่อยทั้งสองแบบเลยครับทุกคน กว่าจะได้ถ่ายครับ รอแม่ครับคนรอตั้งแต่เช้าครับ
<laughs>
แม่ไปไหนมาครับเนี่ย
ไป ทำเรียกขวัญป้า ที่เขาไม่สบาย ที่บ้านโนนสัง ลูกใหญ่ๆเนาะสตรอเบอรี่เขา แม่คิดว่าที่เล็กๆไม่เคยเห็นอันเล็กๆนะ
ดูครับ เนื้อแดงๆนะครับทุกคน น้ำของสตรอเบอรี่นี่ไหล ออกจากตัวเนื้อเลยครับ
ล้างหรือยัง
เคี้ยวแล้วครับ <laughs>
ล้างหรือยัง
ยังแล้ว ได้ยินแต่เคี้ยวหรือยัง
อร่อยเนาะ
ครับทุกคนผมก็บอกพ่อว่าพ่ออย่าไปไหนนะ เดี๋ยวผมจะพาถ่ายคลิป พ่อ ไม่อยู่ครับยิ่งจะไปครับ
อาย
<laughs> อ้างไปบัวอีกแล้วครับทุกคน
ก็ไปจริงๆเนาะ
ดูครับ
คนขี้อาย
กินกับนมข้นเนี่ยเด็กๆน่าจะชอบดีครับ ชอบดีชอบกิน
ค่ะลูกใหญ่ๆจริงๆอ๋อสตรอเบอรี่ลูกใหญ่
กัดไปได้ดังกรุบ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 เลยครับ
ตอนเก็บมาไม่เห็นเคยเห็นเขาเก็บ ในทีวีนะ มันจะเก็บ ใน ใต้ต้น คิดว่าแต่ดินเต็มตัว
ผมว่าถ้ากินกับพริกผงบ้านเราพริกเกลือบ้านเราก็น่าจะอร่อยนะครับแม่
อร่อยแหละ เขาเรียกอะไรนะ นั่นน่ะ
ผงบวยครับ
ผงบวย
นมข้นนี่ข้นจริงๆ
คนเหนียวหนึบ
แต่ผมเองก็ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
แม่หมดกี่ลูกอ่ะ 1 2 3 4 5 5แล้วแม่ 6อันนี้แหละ เขาขายกิโลเท่าไหร่วะ ใหญ่จริงนะ มาค่ะ กินสตรอเบอรี่
อืม
ช้ำ น้ำมันเยิ้ม
วันนี้ก็มาถ่ายด้านหลังของรถไถครับทุกคน ก็จะถ่ายช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ เพราะว่ามัวแต่รอแม่ครับ
แม่ก็ธุระบ่อยเหลือเกิน
เมื่อวานก่อนก็ไปโรงพยาบาลเมืองมา
จนพ่อเขาบ่นแล้วเมื่อเช้า อะไร หาดูแต่คนไข้เลย ทั้งเดือนแล้วเดือนนี้ <laughs> เดี๋ยวคนไข้ทางญาติแม่ เดี๋ยวก็ญาติทางพ่อ แต่ว่าเต็มเดือนแล้วนะเดือนนี้เขาว่า เขาบ่น <laughs> ทำยังไงนะ
มันเหนียวครับ มันติดอยู่เลยครับเนี่ย
มันหอมแหละ แต่มันหวาน แม่ชอบกินกับอันนี้ ดูมันเหมือนพริกเหมือนเกลือ พริกเหมือนพริกเกลือ นี่เหรอของลูก
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ไม่รู้กี่ลูกหรอกแม่
9 10 11 12
อันนี้ก็ไม่ได้กินบ่อยๆนะครับทุกคน นานๆได้กินที นานนี่คือนานจริงๆนะครับ
แม่คิดว่าแต่มันเปรี้ยวเหรอ มันก็หวาน
ถ้าอันไม่ค่อยสุกมันจะเปรี้ยวครับ
บอกแม่กินมีแต่หวานสตรอเบอรี่
ดูครับผงบ๊วยครับ
น้ำหยด
เย้มันเหนียวเกิน
นี่มัน เค็มๆ อร่อย
<laughs> ครับก็สตรอเบอรี่กินกับนมข้นผงบ๊วยก็อร่อยไหมแม่
อร่อย อร่อยมากค่ะ
เหลือชิ้นสุดท้ายครับ เอาไว้ให้แม่ดีกว่า คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ